ย้อนภาพอแมนด้าในบทตัวประกอบช่องเจ็ดก่อนเดินหน้าวงการนางงาม คุณจำเธอได้หรือเปล่า หลายคนคงจะพอรู้กันอยู่แล้วว่าอแมนด้าชาลิสาออบดามมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดนางงามจักรวาล สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ก่อนจะเข้าร่วมการประกวดระดับประเทศ เดินทางสายนางงาม อแมนด้าเคยมีผลงานการแสดงให้แฟนๆได้ติดตามกันหลายเรื่อง ที่ชายคาช่อง เจ็ด เอช ดี ไล่มาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับเช้าเสาร์อาทิตย์ เรื่องคิวปิดตัวกวนป่วนรัก ละครสั้นฟ้ามีตาตอนไม้ฝาโลง ต่อมารับบทบาทเป็นครูแจง นักแสดงรับเชิญในละครฮีโร่พันไทย นักสู้สถานฟ้า ต่อด้วยละครเจ้าสาวจำยอม ที่ได้มิกทองระยะและปุ๊กลุกฝนทิพย์นำแสดง โดยในเรื่องนี้รับบทเป็นเป้ยไฮโซสาวคนสวยแก๊งเพื่อนนางเอก และระบำมารละครโรแมนติกดราม่าที่ได้แบงค์อาทิตย์ และเปรี้ยวทัศนียานำแสดงซึ่งอแมนดารับบทเป็นเปียวเพื่อนของนางเอก และเรื่องนี้ถือเป็นละครเรื่องสุดท้าย ก่อนเธอจะเข้าสู่เวทีการประกวด จนคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ไปครอง แต่ถึงจะรู้ข่าวข่าวแต่อาจจะจำภาพไม่ได้แล้ว ว่าอแมนด้าในวันนั้นแตกต่างแค่ไหนกับอแมนด้าในวันนี้อย่างไร เลยขอพาย้อนกลับไปชมภาพจากละครเรื่องต่างๆ ของมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ขวัญใจแฟนนางงามไทยคนนี้กัน ทวนความจำกันหน่อยสิ คุณจำเธอได้หรือเปล่า